สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ ตื่นเช้ามาพร้อมกับความตั้งใจอันแรงกล้าที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ แต่พอเริ่มลงมือจริงๆ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะติดขัดไปหมดเลย เรามักจะรู้สึกเหมือนมีกำแพงบางๆ ที่มองไม่เห็น คอยขวางกั้นเราไว้ไม่ให้เริ่มต้นทำในสิ่งที่รู้ว่าควรจะทำ ลองนึกภาพตามผมนะครับ โต๊ะทำงานของคุณมีจานกาแฟเปล่าที่รอการล้างอยู่หนึ่งใบ อีเมลสำคัญที่คุณต้องตอบกลับภายในวันนี้ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยทำ หรือแม้แต่ชุดออกกำลังกายที่คุณวางเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าขอผลัดไปก่อนดีกว่า เพราะดูเหมือนจะต้องใช้พลังงานและเวลามากมายเหลือเกินกว่าจะเริ่มทำมันได้ เราทุกคนล้วนมีรายการสิ่งที่ต้องทำที่ยาวเป็นหางว่าวนะครับ แต่ทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อยไป ทำไมงานเล็กๆน้อยๆที่ใช้เวลาไม่นาน ถึงได้ถูกกองรวมกันจนกลายเป็นภาระก้อนใหญ่ในท้ายที่สุด คุณเคยตั้งเป้าหมายใหญ่ๆไว้ในชีวิตไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น ฉันจะออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ฉันจะอ่านหนังสือให้ได้เดือนละเล่ม หรือฉันจะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ แต่พอถึงเวลาจริงๆ เรากลับล้มเลิกกลางทัน เพียงเพราะรู้สึกว่ามันยากเกินไป หรือว่าต้องใช้เวลานาน จนท้อไปเสียก่อนที่จะได้เริ่มลงมืออย่างจริงจัง คำถามสำคัญที่ผมอยากจะชวนให้คุณคิดตามในวันนี้ก็คือ มีทางออกที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังพอที่จะทำลายวงจรของการผัดวันประกันพรุ่งนี้ได้จริงหรือ คำตอบนั้นมีอยู่จริงครับ และมันเป็นแนวคิดที่เรียบง่ายมากจนน่าประหลาดใจ มันถูกเรียกว่ากฎ สอง นาที ซึ่งเป็นแนวคิดที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางนะครับ โดยเฉพาะจากนักเขียนผู้เชี่ยวชาญด้านนิสัยอย่างเจมส์เคลียร์ผู้เป็นเจ้าของหนังสือขายดีระดับโลกว่าด้วยเรื่องของการสร้างนิสัยเล็กๆ ที่นำไปสู่ผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ กฎ สอง นาทีนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่กลยุทธ์การบริหารเวลาธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันเป็นหลักการทางจิตวิทยาและพฤติกรรมศาสตร์ที่มุ่งเน้นไปที่การลดแรงเสียดทานหรือ friction ในการเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ ให้เหลือน้อยที่สุด และเชื่อไหมครับว่าการเปลี่ยนชีวิตคนทั่วโลกให้ดีขึ้นนั้น มักจะเริ่มต้นด้วยการกระทำที่ใช้เวลาน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีด้วยซ้ำไป ถ้าคุณพร้อมที่จะปลดล็อกตัวเองจากความรู้สึกท่วมท้นด้วยงานที่คั่งค้าง และอยากจะค้นพบวิธีที่จะทำให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงทุกวัน ขอเชิญคุณมารู้จักกับกฎ สอง นาทีไปพร้อมกับผมได้เลยครับ นี่คือเรื่องราวที่จะทำให้คุณมองการเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆในชีวิต เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ
กฎ สอง นาที ฟังดูเผินๆ อาจจะดูเหมือนเคล็ดลับง่ายๆ ที่ว่า ถ้าอะไรที่ใช้เวลาทำไม่ถึง สอง นาที ก็ให้ทำไปเลยทันที ซึ่งแนวคิดดั้งเดิมนี้มาจากปรมาจารย์ด้านประสิทธิภาพอย่างเดวิด แอลเลน ผู้เขียน Getting Things Done แต่พฤติกรรมที่น่าสนใจและเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการใช้กฎนี้อย่างจริงจัง กลับมีปรากฏการณ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ ปรากฏการณ์แรกที่เราเห็นได้ชัด คือการเปลี่ยนจากการผัดวันประกันพรุ่ง ไปสู่การเป็นผู้ลงมือทำโดยอัตโนมัติ คนส่วนใหญ่มักมีปัญหากับการเริ่มครับ เพราะสมองจะมองว่างานนั้นๆ เป็นภาพรวมที่ใหญ่และต้องใช้พลังงานมหาศาลในการทำ เช่น ถ้าคุณบอกตัวเองว่าฉันต้องออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง สมองจะเริ่มต่อต้านทันที เพราะมันเป็นภาระที่รู้สึกว่าเกินกำลังณตอนนั้น แต่เมื่อเรานำกฎ สอง นาทีมาใช้ เรากำลังบอกสมองว่าเราไม่ได้จะทำมันทั้งหมด แค่จะทำในส่วนที่ใช้เวลาแค่ สอง นาทีเท่านั้น ซึ่งพลังงานในการเริ่มต้นการกระทำเล็กๆ นี้ มีค่าน้อยกว่าพลังงานที่ใช้ในการต่อต้านและผัดผ่อนเสียอีกครับ ลองสังเกตพฤติกรรมของคนที่เริ่มใช้กฎนี้ดูนะครับ จากคนที่มักจะปล่อยให้งานเล็กๆ น้อยๆ ค้างคาจนสะสมเป็นปัญหาใหญ่ พวกเขากลับกลายเป็นคนที่จัดการเรื่องยุ่งยากในชีวิตประจำวันได้อย่างราบรื่นอย่างน่าประหลาดใจ ปรากฏการณ์ที่ สอง คือการสร้างแรงเฉื่อยเชิงบวก ในทางฟิสิกส์ วัตถุที่เคลื่อนที่แล้วจะรักษาสถานะการเคลื่อนที่ไว้ได้ง่ายกว่าการทำให้ออกแรงเคลื่อนที่ตั้งแต่แรก นิสัยก็เช่นกันครับ กฎ สอง นาทีจึงทำหน้าที่เป็น gateway habit หรือนิสัยประตูทางเข้าที่ทำให้การเริ่มต้นง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะเมื่อเราเริ่มทำสิ่งเล็กๆสำเร็จแล้ว มันจะเกิดแรงผลักดันภายในที่กระตุ้นให้เราทำต่อไปอีกนิด ลองนึกภาพนะครับ คุณตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือเล่มใหม่ ตามกฎ สอง นาที คุณแค่บอกตัวเองว่า ฉันจะอ่านแค่หนึ่งหน้าเท่านั้น พอคุณเปิดหนังสือและอ่านหน้าแรกจบแล้ว โอกาสที่คุณจะอ่านหน้าถัดไป หรือแม้กระทั่งอ่านต่อไปอีก สิบห้า นาทีนั้นสูงขึ้นมากครับ เพราะการเริ่มต้นที่ยากที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้ว พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนคือ ผู้ใช้กฎนี้จะไม่หยุดแค่ สอง นาทีเสมอไปครับ หลายครั้งที่พวกเขาจะรู้สึกสนุก หรือเกิดความต่อเนื่องจนทำไปได้ไกลกว่าที่ตั้งใจไว้มาก นั่นเพราะพวกเขาใช้การเริ่มต้นเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกความต่อเนื่องนั่นเอง
ปรากฏการณ์ที่ สาม คือการปรับปรุงพฤติกรรมให้ง่ายลง กฎ สอง นาทีมีอีกมิติหนึ่งที่ James Clear ได้ต่อยอดไว้นั่นคือ นิสัยใหม่ใด ๆ ก็ตามควรจะเริ่มต้นได้ภายในเวลาไม่ถึง สอง นาที นี่คือการย่อพฤติกรรมที่ซับซ้อนให้กลายเป็นเวอร์ชั่นเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด เพื่อให้เราสามารถแสดงตัวทำสิ่งนั้นได้ทุกวัน นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเองให้ทำแค่ สอง นาทีนะครับ แต่มันคือการฝึกฝน การแสดงตัวหรือการปรากฏตัวให้สม่ำเสมอในทุกๆวัน สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่ใช้กฎนี้คือ พวกเขาจะรู้สึกถึงชัยชนะเล็กๆ ในทุกวัน เพราะแค่การหยิบรองเท้าวิ่งมาสวม แทนการวิ่ง ห้า กิโลเมตร หรือหยิบเสื่อโยคะมาปูก็ถือว่าพวกเขาได้ทำสำเร็จตามเป้าหมาย สอง นาทีแล้ว และชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้เองที่สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการสร้างนิสัยที่ยั่งยืนในระยะยาว นี่คือปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งของกฎที่เรียบง่ายแต่ทรงอานุภาพนี้ครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่ากฎ สอง นาทีทำงานในโลกความเป็นจริงได้อย่างไรบ้าง ผมจะขอยกตัวอย่างสถานการณ์จริงที่เราทุกคนคุ้นเคยมาเล่าให้ฟังครับ เคสที่ หนึ่ง การเอาชนะนิสัยผัดผ่อนในชีวิตประจำวัน สถานการณ์เดิม คุณเป็นคนหนึ่งที่กลับจากทำงานมาเหนื่อยๆแล้วมักจะโยนเสื้อผ้าใช้แล้วไว้บนเก้าอี้ ปล่อยจานชามไว้ในอ่างจนพอกพูน และปล่อยให้โต๊ะทำงานเต็มไปด้วยเอกสารกองโต คุณตั้งใจเสมอว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้ก็สะสมจนบ้านดูรก และสมองก็รู้สึกไม่ปลอดโปร่งตามไปด้วย การประยุกต์ใช้กฎ สอง นาที แทนที่จะปล่อยเสื้อผ้าไว้บนเก้าอี้ คุณเห็นเสื้อและบอกตัวเองว่าใช้เวลาแค่ สิบห้า วินาทีในการแขวนมัน แล้วคุณก็แขวนมันทันที หลังจากกินมื้อเย็นเสร็จ คุณเห็นจานชามแค่ สามถึงสี่ ใบที่ใช้เวลาล้างรวมกันไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที คุณตัดสินใจล้างเดี๋ยวนี้เลยก่อนจะนั่งพัก เพราะมันเร็วกว่าการปล่อยให้คราบฝังแน่น แล้วต้องใช้เวลาขัดนานเป็น สิบ นาทีในภายหลัง เมื่อเห็นบิลค่าใช้จ่ายที่กองอยู่บนโต๊ะ คุณหยิบมันขึ้นมาทันทีและสแกนจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาที แทนที่จะปล่อยให้มันค้างคาจนลืมกำหนดชำระ ผลลัพธ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือรายการสิ่งที่ต้องทำเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน จะถูกตัดทิ้งไปอย่างรวดเร็วครับ พื้นที่รอบตัวคุณจะสะอาดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญที่สุดคือ จิตใจคุณจะโล่งขึ้นมาก เพราะไม่มีภาระเล็กๆ น้อยๆ คอยกวนใจอยู่ตลอดเวลา นี่คือการใช้กฎ สอง นาทีเพื่อจัดการกับงานจุกจิก ให้หมดไปจากเส้นทางชีวิตของเราอย่างมีประสิทธิภาพ
เคสที่ สอง การสร้างนิสัยใหม่ที่ยั่งยืน สถานการณ์เดิม คุณตั้งเป้าหมายไว้ว่า ฉันจะต้องออกกำลังกายสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ สี่สิบห้า นาที แต่ความรู้สึกใหญ่โตของเป้าหมายนี้ทำให้คุณล้มเหลวในการเริ่มต้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า การประยุกต์ใช้กฎ สอง นาที เป้าหมายใหญ่ วิ่ง สาม กิโลเมตร นิสัย สอง นาที แค่สวมรองเท้าวิ่งและเดินออกไปยืนที่หน้าประตูบ้าน คุณไม่ได้บังคับตัวเองให้วิ่งแม้แต่วินาทีเดียว แต่การเอาชนะแรงเฉยในการเริ่มต้นนั้นได้สำเร็จแล้ว เมื่อคุณใส่รองเท้าและเดินไปถึงหน้าประตูแล้ว โอกาสที่คุณจะตัดสินใจ เอาละไหนๆก็มาถึงนี่ละ ลองเดินหรือวิ่งเบาๆสัก ห้า นาทีก็ยังดี ก็จะสูงขึ้นทันที เป้าหมายใหญ่ ฝึกทำสมาธิ สิบห้า นาที นิสัย สอง นาที แค่นั่งลงบนเบาะสมาธิแล้วหายใจเข้าออกอย่างมีสติ ห้า ครั้ง แค่นั้นพอครับ หลายคนจะพบว่าเมื่อได้นั่งลงแล้ว ร่างกายจะเข้าสู่โหมดผ่อนคลายโดยอัตโนมัติ และพวกเขามักจะทำต่อไปได้นานกว่า สอง นาทีซะอีก เป้าหมายใหญ่ เขียนบทความให้ได้สัปดาห์ละหนึ่งชิ้น นิสัย สอง นาที แค่เขียนประโยคแรกของหัวข้อที่จะเขียน การเริ่มต้นด้วยประโยคเดียว จะช่วยให้สมองเห็นภาพรวมทั้งหมดง่ายขึ้น และเมื่อเราเริ่มเขียน ความคิดก็จะไหลตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ ผลลัพธ์ ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ากฎ สอง นาที ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราหยุดอยู่แค่ สอง นาที แต่มีไว้เพื่อทำลายกำแพงแห่งการเริ่มต้นครับ เมื่อเราทำให้การเริ่มต้นง่ายจนไม่สามารถปฏิเสธได้ เราก็กำลังสร้างแรงเฉื่อยที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ใหญ่กว่าได้อย่างต่อเนื่อง นี่คือพลังของการย่อขนาดนิสัยให้เล็กที่สุด จนเราต้องพูดกับตัวเองว่า ง่ายขนาดนี้ไม่ทำได้ยังไง
เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมและตัวอย่างการทำงานของกฎ สอง นาทีกันไปแล้ว คำถามต่อไปที่สำคัญที่สุดคือ แล้วกฎนี้มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณที่เป็นผู้ฟังอยู่ตอนนี้อย่างไร ผมเข้าใจดีครับว่า ชีวิตประจำวันของเราทุกคนนั้น เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความคาดหวัง เราถูกกระตุ้นให้ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และฝันให้ไกล จนบางครั้งความฝันอันยิ่งใหญ่นั่นแหละครับ ที่กลายเป็นตัวขัดขวางไม่ให้เราทำอะไรเลย เพราะเรารู้สึกว่ายังไม่พร้อม หรือยังไม่มีเวลามากพอ นี่คือจุดที่กฎ สอง นาทีจะเข้ามาเปลี่ยนมุมมองของคุณอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะมันไม่ได้ต้องการให้คุณเป็น superhuman ที่สามารถทำงานได้ตลอดเวลา แต่มันต้องการให้คุณเป็นคนที่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่เล็กแค่ไหนก็ตาม ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันติดขัด ให้มองหารอยร้าวเล็กๆ ที่คุณสามารถใช้กฎ สอง นาทีแทรกเข้าไปได้เลยครับสำหรับคนทำงานที่รู้สึกท่วมท้นด้วยภาระหน้าที่ แทนที่จะปล่อยให้กล่องข้อความของคุณเต็มไปด้วยอีเมลที่ไม่ได้รับการตอบกลับเป็นร้อยฉบับ ให้ใช้กฎ สอง นาทีทันที เมื่อคุณเห็นอีเมลที่ใช้เวลาตอบกลับแค่ไม่กี่ประโยค เช่น ตอบอีเมลที่ง่ายภายใน สอง นาทีทันที วิธีนี้จะช่วยลดภาระทางคิดให้กับสมองคุณได้มาก เพราะคุณจะไม่ต้องคอยจำว่าต้องกลับมาจัดการเรื่องเล็กๆ เหล่านี้อีก ทำให้คุณมีสมาธิเต็มที่กับงานที่ต้องใช้พลังงานสูง และใช้เวลานานจริงๆ ครับ สำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองแต่ไม่มีเวลา คุณอาจจะไม่มีเวลา สอง ชั่วโมงไปเข้ายิม หรือไม่มีเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อเรียนคอร์สออนไลน์ใหม่ๆ แต่คุณมีเวลา สอง นาทีไหมครับ คุณสามารถเปลี่ยนความตั้งใจที่คลุมเครือ ให้กลายเป็นการกระทำที่ชัดเจนได้ทันที อยากเก่งภาษาอังกฤษ แค่เปิดแอปพลิเคชันเรียนภาษาและฝึกพูดประโยคเดียว อยากมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น แค่จดไอเดียที่คุณคิดได้ในวันนี้ลงสมุดบันทึกหนึ่งบรรทัด อยากสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนในครอบครัว แค่ส่งข้อความสั้นๆ บอกรัก หรือบอกขอบคุณใครบางคนในครอบครัว การทำสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามอันยิ่งใหญ่ครับ แต่ความสำคัญของมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอ ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณทำสิ่งดีๆ ได้ สอง นาทีทุกวันตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน คุณได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเองไปแล้วกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ นาที และส่วนใหญ่คุณจะทำได้มากกว่า สอง นาทีด้วยซ้ำไป กฎ สอง นาทีจึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถเอาชนะความขี้เกียจที่เกิดจากความรู้สึกท่วมท้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ เพราะมันไม่ได้ขอให้คุณเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตในทันที แต่มันขอให้คุณเริ่มต้นเท่านั้น และเมื่อคุณเริ่มได้ เส้นชัยก็จะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดไว้มากครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางทำความรู้จักกับกฎ สอง นาทีในวันนี้แล้วนะครับ ผมหวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะเห็นพลังที่ซ่อนอยู่ในกรอบเวลาอันสั้นนี้แล้วนะครับ ถ้าให้ผมสรุปแก่นสาระสำคัญที่สุดของกฎ สอง นาที เพื่อให้คุณนำไปใช้และจดจำได้ง่าย มันคือการจำแนกแนวคิดออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ ครับ ส่วนที่ หนึ่ง การจัดการงานจุกจิกจำไว้ว่าอะไรก็ตามที่ใช้เวลาไม่ถึง สอง นาที จงทำมันไปเลยทันที นี่คือกลยุทธ์ที่มุ่งเป้าไปที่การป้องกันงานกองพอกหางหมู งานเล็กๆ ที่เราผลัดไว้ มักจะสร้างความเครียดทางจิตใจได้มากกว่าตัวงานจริง ๆ เสียอีกครับ การกำจัดงานเหล่านี้ออกไปจากรายการสิ่งที่ต้องทำทันที จะช่วยปลดปล่อยพลังงานทางความคิดของคุณ ให้ไปโฟกัสกับเป้าหมายที่ใหญ่กว่าได้ และทำให้สภาพแวดล้อมรอบตัวคุณเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมออย่างง่ายดาย ส่วนที่ สอง การสร้างนิสัยใหม่ที่ยั่งยืนจำไว้ว่า เมื่อคุณต้องการสร้างนิสัยใหม่ จงย่อมันให้เป็นการกระทำที่ใช้เวลาเริ่มต้นไม่เกิน สอง นาที นี่คือหัวใจของการสร้างความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องครับ เพราะความสำเร็จไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มาจากการแสดงตัวอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน กฎ สอง นาทีจะช่วยให้คุณเอาชนะความกลัวในการเริ่มต้น และสร้างความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างง่ายดายที่สุด เพราะมันไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน หรือรู้สึกเหนื่อยเพียงใด คุณก็ยังสามารถทำนิสัยใหม่ๆนี้ให้สำเร็จได้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีครับ
ดังนั้นผมขอท้าทายท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองนำกฎ สอง นาทีนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวันจันทร์หน้า หรือเดือนหน้า แต่ให้เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้เลยครับ ก่อนที่คุณจะจบคลิปนี้ มีอะไรบ้างที่คุณสามารถทำได้ภายใน สอง นาที คุณสามารถลุกขึ้นไปจัดเก้าอี้ให้เข้าที่ได้ไหม คุณสามารถเปิดตารางงานและวางแผนนิสัย สอง นาทีสำหรับวันพรุ่งนี้ได้ไหม คุณสามารถส่งข้อความให้กำลังใจตัวเอง หรือคนที่คุณรักได้ไหม การกระทำที่เล็กที่สุดในวันนี้ คือรากฐานของความสำเร็จในวันหน้าครับ ขอให้คุณจงเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการเริ่มต้น เพราะเมื่อคุณสามารถทำให้การเริ่มต้นกลายเป็นเรื่องง่าย คุณก็จะกลายเป็นคนที่หยุดสร้างความก้าวหน้าไม่ได้อีกต่อไป จำไว้เสมอครับ ว่าอย่าให้ สอง นาทีเป็นข้ออ้างในการหยุดทำแต่จงใช้ สอง นาทีเป็นกุญแจสำคัญในการเริ่มต้นทำทุกสิ่งครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ